สวัสดีครับเพื่อน สมาชิกอินดีมทุกท่านนะครับผมมารุตครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาส นะครับอยากจะมาแชร์ข้อมูลนะครับในการทำงาน กับอินดีมนะครับ ในมุมมองส่วนตัว ก็ ปัจจุบันนี้ผมก็ทำอินดีม 100% นะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ทำงาน ประจำแล้ว นะครับ ก็อยากจะมาแชร์ว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ผมเองเนี่ย เลือกที่จะ มาทำธุรกิจอินดีมนะมันมีข้อ ที่น่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านตอนนี้ก็ยังคงทำงานประจำอยู่นะครับก็คิดว่า นะงานประจำก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แต่ว่า สิ่งที่ผมก็จะพูดก็คือเราควรจะต้องทำ อาชีพที่2ธุรกิจที่3นะ สำรองเอาไว้นะครับเผื่อว่าเราไม่แน่ว่ามันจะมีวิกฤตอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับ แม้กระทั่งผมเองเนี่ย แล้วก็ขนาดเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็มาเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับก็เรื่องของโควิด เพราะนั้นแผนที่เราได้เตรียมเอาไว้เนี่ยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับโชคดีที่ได้ตั้งใจแล้วก็ได้เริ่มทำกับอินดีมมาสักพักแล้ว นะครับทีนี้ อะไรที่จะ เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับงานของอินดีม นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกได้เลยก็คือ งานประจำที่เราทำอยู่นะครับ คือบทสุดท้ายแล้วก็ ไม่ช้าก็เร็วนะครับ มันก็ต้องจบลงนะครับถึงกับรายได้ที่เราเคยได้เป็นประจำมันก็จะจบลงด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ในการทำธุรกิจอินดีมเนี่ย นะก็สามารถที่จะ ช่วย นะผมมั่นใจว่า อินดีมเนี่ยสามารถที่จะช่วยเราได้ นะก็แน่นอนนะครับเพราะว่า มันเป็นธุรกิจหนึ่งที่ ต้องอาศัยความอดทนในการทำงาน นะครับ ก็เหมือนกับที่เราทำงานประจำมาตลอดนะครับอย่าลืมว่า กว่าเราจะชำนาญหรือว่า มีตำแหน่งหน้าที่ นะครับได้รับเงินเดือนสูงๆเนี่ยเราก็ต้องผ่าน อุปสรรคมากมายนะครับใช้เวลา 10-20 ปี หรือบางท่านนะหรือกว่าที่เราจะมาได้ตำแหน่งหรือว่า ได้เงินเดือนในระดับหนึ่ง นะครับมันก็ต้องผ่านอุปสรรคผ่านการเรียนรู้ นะครับ ประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาเริ่มกับ อินดีมแล้วเนี่ยนะครับช่วงแรกก็คงไม่ต่างนะครับช่วงแรกเราก็เป็นช่วงที่เราต้องเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจ นะครับ จนเราเกิดความชำนาญ นะ สิ่งที่ดีก็คือ ธุรกิจอินดีมเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจเครือข่าย นะซึ่ง ไม่มีข้อจำกัดอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ การศึกษาระดับไหน นะครับ ไม่มีประสบการณ์ด้านไหนนะ เราสามารถที่จะทำได้นะครับและเป็นอาชีพอิสระ นะครับเพราะนั้นความสำเร็จขึ้นอยู่กับเวลาที่เราให้กับธุรกิจ นะครับเราให้เวลามากเท่าไหร่ นะผลลัพธ์ก็จะได้ตาม เวลาที่เราทุ่มเท นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำเลยก็คือการเรียนรู้เปิดใจ นะครับแล้วก็ เข้าระบบ ของบริษัทเข้าระบบเทรนนิ่งเข้าของระบบผู้นำเพราะว่าการทำธุรกิจอินดีมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวแล้วสำเร็จ นะครับมันต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมนะถ้าเรามีทีมที่ดีเนี่ย นะก็จะสำเร็จได้เร็วขึ้นแล้วก็ เราเองเนี่ยเราต้องเรียนรู้ นะเรียนรู้ จนกว่าที่จะสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ก็ เดี๋ยวนี้ไม่ยากนะครับเรามีสื่อโซเชียลอะไรต่างๆนะครับมีทั้ง YouTube นะครับ Facebook นะหรือแม้กระทั่งไลน์กลุ่ม นะ ที่เราสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้เลย ผมเองก็ นะก็เหมือนเราทำงานประจำนะครับพอเรารู้ระบบกลไกทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำงานได้ รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ แต่ว่าธุรกิจอินดีมเนี่ย ข้อเด่นเลยก็คือเนี่ย เราสามารถที่จะทำงานตามที่เราถนัด มันไม่มีกฎตายตัวในการทำงานเพราะว่าความชำนาญของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคน เก่งออฟไลน์ที่จะไปพบปะผู้คน หรือบางคนเก่งโดยเฉพาะช่วงที่ถ้าเราเก่งออนไลน์นะเราก็สามารถใช้ความสามารถของเราได้เต็มที่เลย นะครับ เพราะฉะนั้น นะการทำ ธุรกิจอินดีมเนี่ยนะครับขอให้ สิ่งแรกคือก่อนที่เราจะ ออกไปประชาสัมพันธ์เนี่ยตัวเราเองต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเรามั่นใจแล้วหรือยัง เราได้เข้าใจ ระบบทั้งหมดนะแผนการจ่ายต่างๆนะตัวสินค้า เรามีความรู้แล้วหรือยังนะครับเพราะถ้าเรามั่นใจเนี่ย เราก็จะสามารถพูดได้ทุกเรื่องได้นะครับมันต้องออกมาจากตัวคุณเองในสไตล์ที่เป็นตัวคุณเองนะครับเพราะนั้น ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องเรียนรู้เมื่อคือส่วนของการทำงานก็แค่ นะ มันมีกฎการทำงานของคนอินดีมอยู่แล้วนะครับ ก็คือกฎ1 2 3นะครับ1 2 3ก็คือเริ่ม ทำตาม ครับมีแค่นี้เองนะครับเริ่ม ทำแล้วก็ตาม 1 2 3 นะครับ ก็จุดแรกต้องเริ่มก่อนเริ่มยังไง ก็คือคุณต้องเริ่มสมัคร ถูกต้องไหมฮะถ้าคุณไม่เริ่มสมัครเนี่ย มันก็ ทำอะไรไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว นะเพราะคุณยังไม่มีจุดเริ่มนะครับเพราะฉะนั้นการ ที่จะต้องเข้ามาในธุรกิจคุณต้องเริ่ม มีจุดเริ่มก่อน นะครับคุณก็พิจารณาว่าคุณจะเริ่ม จากไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ไซส์ S หรือไซส์ L นะครับอันนี้ก็ต้องศึกษา รายละเอียดอีกที นะครับแต่ถ้าจะให้นำในการเริ่มแล้วได้สิทธิประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราควรที่จะเริ่มจากไซส์ใหญ่เลยนะครับก็คือ LP หรือ LPF เลยนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะได้ผลประโยชน์ ทุกข้อสูงสุด นะและในการทำคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเราก็สามารถทำตั้งแต่แรกเลย นะครับแต่ถ้าเรากำลังเราไม่มีเราเริ่มจากไซส์เล็กก่อนก็ได้แต่ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมา top up ขึ้น นะเราก็ต้องมา เสียเพิ่มอีกหนึ่งรอบอันนี้ก็อีกทีหนึ่งเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ย คุณจะต้องมีจุดเริ่มก่อน นะครับ เริ่มเสร็จแล้วก็คือทำ นะครับ ทำก็คือนะหลังจากที่เราเริ่มแล้วเนี่ย เราก็ต้องประชาสัมพันธ์ออกไป นะครับ ประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วที่เรารู้นั่นแหละแค่เอาสิ่งที่เรารู้ไปบอก ประชาสัมพันธ์ออกไปว่าธุรกิจนี้เป็นยังไง นะครับคุณจะได้รับอะไร นะครับ ก็ถามว่าต้องประชาสัมพันธ์เยอะไหมนะครับก็อย่างน้อยก็คือ2คน นะครับ2คนก็คือนะครับแผนของอินดีก็คือเป็นแผน binary นะครับ ก็คือซ้าย1ขวา1นะก็เราก็จะเริ่มเกิดรายได้ก็เรียกว่ารายได้ไซเคิลนะครับ เพราะนั้น นะอย่างน้อยเนี่ยเราต้องแนะนำประชาสัมพันธ์ออกไป2คนนะเพราะนั้นถามว่า ในชีวิตคุณเนี่ยคุณจะไม่มี ใครเลยเหรือที่เราพอที่สามารถแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เราไปบอกเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์สำหรับเขา นะครับถ้าเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะ สำเร็จไปกับเราด้วย สักวันหนึ่งเขาก็จะต้องขอบคุณเรานะครับเพราะว่าเราได้มอบสิ่งที่ โอกาสที่ดีให้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหน้าที่เรา เริ่มแล้ว นะสมัครเลือกแพ็กเกจแล้ว นะครับต่อมาก็คือทำก็คือประชาสัมพันธ์ออกไป2คนเป็นอย่างน้อย นะครับถ้าคุณมีความสามารถคุณก็กี่คนก็ได้นะมากกว่า2คนขึ้นไปนะครับก็เริ่มเกิดรายได้นะครับ หลังจากนั้น3ก็คือตามยังไงก็คือ เราก็ตามเพื่อนของเรา2คนที่เข้ามาเนี่ยให้ทำเหมือนกับเรา นะก็คือเขาก็ต้องเริ่มแล้วก็ทำตามเหมือนกัน นะมันก็จะ1แล้วก็แตก2นะครับมีแค่นั้นเองถ้า ทุกคนในทีมเนี่ย นะทำเหมือนกัน นะครับ ทุกคนก็จะเกิดผลลัพธ์ร่วมกัน นะครับมันก็จะเรียกว่า ทีวีคูณไปเรื่อยๆนะครับ คือ ผมจะบอกว่าในธุรกิจ MLM ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย นะจุดเริ่มเนี่ย มันจะเริ่มจากจุดเล็กๆและอาจจะช้าในช่วงแรก ถ้ายกตัวอย่างให้มองเห็นภาพก็คือเหมือนการสร้างตึกหรืออาคารสูงเนี่ย นะครับเราเห็นว่าเวลาเขาสร้างเนี่ย พื้นฐานนะครับ นะกว่าจะลงเข็มกว่าจะปรับพื้นกว่าอะไรต่างๆเนี่ย เราจะไม่เห็นอะไรเลยอยู่ ใต้ดินเนี่ยแล้วก็ช้ายังไม่เห็นอะไร ใช้เวลานานพอสมควรเพื่ออะไรเพื่อจะ สร้างรากฐานเนี่ยให้มั่นคงเราจะต้องเราจะไม่เห็นอะไรแต่พอสักพักเนี่ยพอเริ่มฐานล่างเสร็จแล้วพอก่อขึ้นมาเหนือพื้นดินเนี่ย นะเราสร้างแต่ละชั้นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย แต่นะมันก็ เราก็จะเห็นรูปร่างของตึกเห็นความสวยงามขึ้นมาเรื่อยๆนะ จน เสร็จเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะคือพูดง่ายๆถ้าฐานล่างเสร็จแล้วเนี่ยมั่นคงแล้วเนี่ยข้างบนมันก็จะเร็วขึ้น นะครับก็เหมือนกับการทำงานนะครับเหมือนการทำงานเราต้องวางรากฐานให้ถูกต้อง นะให้แน่นหนานะครับเพื่อ ให้งานเราเนี่ยมันมั่นคงและอยู่ถาวรต่อไป นะครับเพราะนั้นการทำงานก็เหมือนกับ การ ติดกระดุมเม็ดแรกนะครับเราต้องติดให้ถูกตั้งแต่แรกนะครับ นะเม็ดต่อไปจะได้ถูกต้องนะเพราะถ้าเราไม่เริ่ม ให้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะผิดพลาดตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะนั้น การทำงานนะ มันมี concept แค่เพียงแค่นี้เองนะครับก็คุณก็คือแค่1 2 3เริ่มทำตาม นะครับแล้วทุกคนที่อยู่ในองค์กรของเราเนี่ย ก็ต้องทำเหมือนกัน นะครับ ถามว่าแนะนำมากกว่า2คนได้ไหมแนะนำยิ่งมากยิ่งดีครับ นะครับแต่ว่าติดตัวเราเนี่ย ได้แค่ซ้าย1ขวา1 นะครับ นอกจากนั้นเราก็คือเราจะได้คนที่อยู่ด้านใต้องค์กรเนี่ยจะมีมาจาก3ทางนะครับ1ก็คือ นะ เราประชาสัมพันธ์ออกไป2ทีมงานประชาสัมพันธ์แล้วก็แตกตัวด้วยตัวเองได้3ก็คือผู้นำที่อยู่ด้านบนผังด้านบนเนี่ยนะก็สามารถที่จะโยนลงมาได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้คนเพิ่มเนี่ย มันก็มาจาก3ทาง นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต้อง นะ ประชาสัมพันธ์ให้ได้ก่อนอย่างน้อย2ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ยาก นะครับในการทำธุรกิจอินดีม นะครับเพราะว่าในส่วนของ แผนธุรกิจแล้วก็แผนการจ่ายเนี่ย คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ด้วย คอนเซปต์ของบริษัท นะครับ ผลกำไรทั้งหมดเนี่ยก็จะมาแบ่งปันให้กับสมาชิก นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของสมาชิกอย่าลืม mindset ที่ถูกต้องของการทำงานนะครับ เราเป็นธุรกิจ นะครับเป็นธุรกิจ ผู้บริโภคนะครับเพราะนั้นเราเองต้องบริโภค ใช้สินค้าของบริษัทนะ เราต้องเป็นนักการตลาดแล้วก็เป็นขาประจำของบริษัท นะครับ เพราะว่าผลกำไรแล้วก็รายได้ของบริษัทที่จะมาแบ่ง ตามแผนรายได้ของบริษัทเนี่ยก็มาจากการขายสินค้าอย่างเดียวไม่มีจากช่องทางอื่น นะครับเพราะฉะนั้น นะเราไม่ใช่ เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าไม่ใช่นะครับเราเป็นบริษัทที่ถูกต้อง นะตามกฎหมายเพราะฉะนั้น นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากนะครับการทำงานขอให้มีจุดเริ่มที่ถูกต้องก่อนมี mindset ที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็ส่งต่อประชาสัมพันธ์ออกไป นะครับให้ทุกคนเข้าใจเหมือนที่เรารู้ นะครับแล้วองค์กรเราก็จะโตขึ้น องค์กรอย่างผู้นำที่ สูงเนี่ยผมเชื่อว่า สมมติว่ามีอยู่1,000 คนเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้รู้จักทั้ง1,000 คนหรอก นะเต็มที่ก็รู้แค่ติดตัวลงไปแค่ชั้น2ชั้น นะครับที่ลงจากนั้นไปก็คือเราก็ไม่รู้จักแล้วแต่ว่าอย่าลืมว่า รายได้เราก็มาจากพวกเขาทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญของงานเครือข่ายเนี่ย เขาเรียกว่าเก่งไม่กลัวนะครับกลัวช้า นะครับถ้าคุณไม่รีบตัดสินใจ นะเพราะว่า ตำแหน่งของจุดของเราเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าใครมาก่อนแล้วอยู่ข้างบนเนี่ย โอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์จากคนด้านล่างเนี่ยก็มีมากกว่านะครับอย่างเช่นสมมติว่าเดือนนี้ คุณยังไม่สมัคร คุณรออีกสัก 2 เดือนเพื่อมาสมัครเนี่ยแต่นี่จะอยู่คุณอยู่จุดหนึ่งข้างบนสมมติอยู่จุดเนี่ย คุณปล่อยเวลาผ่านมา อีก2 เดือน นะครับแล้วคุณก็มาสมัคร คุณก็มาอยู่จุดตรงนี้ นะครับเพราะนั้นโอกาสช่วงที่อยู่2 เดือนเนี่ยอาจจะมีช่วงตรงนี้ประมาณสัก สมาชิก20 คนที่มาอยู่ระหว่างนี้ คุณก็เสียโอกาสละนะถ้าคุณสมัครเมื่อ2 เดือนก่อนคุณอยู่ตรงนี้เนี่ย นะคน20 คนเนี่ยก็อยู่ภายใต้คุณละ นะแล้วใครจะรู้ว่า1 ใน 20 คนเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ สามารถที่จะแตก สมาชิกออกไปเป็นร้อยเป็นพันคนคุณก็เสียโอกาสละเพราะคุณมาอยู่ข้างล่างเขา นะครับเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจ เครือข่ายโดยเฉพาะแผน binary เนี่ย นะคุณต้องมาให้เร็วนะครับ คนที่อยู่เร็วและอยู่ผังด้านบนเนี่ยก็จะมีโอกาส นะครับมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ มากกว่านะครับอันนี้สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าคุณ นะ มันก็อาจจะพลาดโอกาส นะพลาดโอกาสที่น่าเสียดายเพราะบางทีเนี่ยอย่างที่บอกนะแกลบที่มันหายไป2 เดือนเนี่ย เราไม่รู้ว่าจำนวนคนตรงนี้เท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าคุณสมัครแล้วเนี่ยโอเค แล้วเราค่อยๆทำไป แต่ผมเชื่อว่า ทำธุรกิจอ่ะไม่สำเร็จก็คือยังไม่สำเร็จนะครับแต่ว่า ถ้าเราทำแล้วโดยที่ไม่ล้มเลิกนะครับ นะ คุณสำเร็จแน่นอนช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ธุรกิจนี้เราสามารถ สร้างเป็น passive income ได้นะครับ อันนี้เรามีตัวอย่างจากผู้นำหลายๆท่านอยู่แล้วทุกวันนี้หลายๆท่านก็เป็น passive แล้ว นะครับมีเงินไหลเข้าทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือน นะครับ ถ้าทำนะครับกับอินดีมนี่คุณลงทุนขั้นต่ำนะครับก็คืออย่างน้อยก็คือแค่หลักพันหรือหลักหมื่น และที่สำคัญก็คือเราลงทุนแค่ครั้งเดียว คุณซื้อแพ็กเกจครั้งเดียวคุณทำได้ตลอดชีพเลย นะครับคุณไม่ต้องมาซื้อของตุนคุณไม่ต้องมาดูจ่ายค่าแรงคนงานหรือว่าจ่ายอะไรจิปาถะมันไม่มีแล้ว คุณลงทุนซื้อแพ็กเกจ ดูแพ็กเกจแล้วก็ทำ แล้วก็ทำการตลาด แค่นั้นเอง มือถือเครื่องเดียว นะคุณก็ทำงานได้แล้ว นะครับไม่มี ต้องมา ลงทุนอะไรเพิ่มอีกเลยนะครับผู้นำที่ได้เงิน60 ล้าน30 ล้านหรือว่า10 15 ล้านเนี่ย ก็เริ่มจากทุนแค่หลักพันหลักหมื่นแค่นั้น นะไม่ได้ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ น่าสนใจนะครับสำหรับธุรกิจอินดีมนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่า เราอาจจะใช้เวลานะครับ 2-3 ปี เพื่อให้นะครับก็ถือว่าที่งานประจำที่เราทำอยู่เราอยู่นะครับที่ผมบอก นะ เราหยุดเมื่อไหร่ก็คือรายได้แล้วก็หยุดทันทีจบทั้งเงินเดือนแล้วก็ตำแหน่ง แล้วก็คือจบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ก็คือ สำหรับผมเองนะครับก็ คาดหวังไว้นะครับว่าจะต้องสำเร็จกับอินดีมแน่นอนนะครับภายในเวลา 2 ปีเนี่ย นะครับก็จะทำให้สำเร็จ นะครับแล้วก็ จะได้มี Passive income แล้วก็ ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับ เราเองไม่สำเร็จเราก็สามารถที่จะพาคนที่เรารักและคนที่เรา มีความปรารถนาดีเนี่ยสำเร็จไปกับเราด้วย คลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ติดตามช่องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าผมมีเรื่องอะไรที่ ข้อมูลดีๆข้อมูลอัปเดตสำหรับอินดีมนะผมก็จะ เข้ามา ไลฟ์แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ ครับขอบคุณครับ